บักเอ็ม
<laughs> ทอดเฟรนช์ฟรายดิ
สไปเดอร์แมนขายพวก
แม่เอากล้องมา
สไปเดอร์แมนขายทั้ง อิหยังก่อนเฟรนช์ฟรายทั้งมาลัยค่ะ
เฟรนช์ฟราย
ไอเอ็มขายอยู่
เอาลูกสาวจะเป็นของหมดกัน
คุณน่ะไปนั่งมันไป
สไปเดอร์แมน
ถ่ายให้น้องสิ
ฮะ ถ่ายเลยเนี่ย
ไม่ใช้กล้องแม่ถ่ายอ่ะ
ใช้กล่องแม่เอาน่ะไป
โอ้ยเอ็มน่ะแจ่มแล้ว
ไปถ่ายให้น้องสิโอ้โห
ถ่ายคลิปเหรอ
เอาคลองเงินน้ำแน่แก้วแรกค่ะ เวลามันยิ้มหัวลอยอยู่นะ
อุดหนุนได้นะคะ20 บาท อุดหนุนได้นะคะแค่กลับมาอุดหนุนนะคะ
เฮ้ยซื้อเด็ก ซื้อเด็กเป๊กไปเป๊กเป๊กไปเป๊ก
บ่ทัน
ถุงบ่
ได้ไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งอัด
แกแวะอยู่แกแวะอยู่
หามันบ่ได้สิแลน
ได้ยัง
หนึ่งสองสาม
โอ้ทำไมไม่ถ่ายหน้าร้านลงมา
อัดวิดีโอ
เอาวิดีโอติ
อัดวิดีโอ
โอเค
สวัสดีค่ะลูกค้าทุกคนนะคะใครผ่านไปผ่านมาภูดินนะคะแวะซื้อ เฟรนช์ฟรายทอดนะคะแก้วละ20 บาทค่ะคุณลูกค้าแก้วแรกนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาไฟแดงภูดินนะคะแวะซื้อได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ครับ
ถูกๆค่ะอร่อยด้วยนะคะ มาเลยค่ะตากล้องมีทั้งชีส ปาปริก้า
เรือ 1% เรือ1%
บาร์บีคิวนะคะสามารถเลือกได้เลยค่ะตามใจนะคะลูกค้า
ร้านก็ตาม
ค่ะบ๊ายบายค่ะหนูไปขายมาลัยต่อก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เก็บลบแต่มัน
<laughs> เบะ
เป็นแบบที่หลาย
โอ้ย
แป๊บเดียวมีคนเมืองหลายไปล่ะ
โอ้ เจ็บสไปเดอร์แมนโอ้รูปหล่อขายแฟนไฟ เอาแม่แบตเรือ1%
เอาลุงเคาะ
คือบูชาดไว้
อีน้องตองเขียนให้แม่เนี่ยแฟนฟ้ากูเขียนบ่ออกเดี๋ยวแม่นั่นเอาดอก
มันมาเด้อค่ะ
ว้าไฟแดง
มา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 
มันหมานลูกขายดีๆสองอย่าง มา นุ่มฉัน ใส่ไว้แหกหมาน อันนั้นแม่กินได้น่ะของแม่ได้น่ะแม่
ไหนอยู่
โทรศัพท์แม่
20 ติ
ซื้อแล้ว
อยู่ไหน
แบตสิหมดแล้ว
เอามา
แบตสิเบิดแล้ว
ส่งวิดีโอไปสิโพส
อันนี้ขายาวอยู่บ่
สิโพสแล้วติแบตสิเบิดแล้ว
บอสจะเอาไปตั้งไว้เวลาเขาสิเขาเอาคอยเท สิใส่ป่ะนี่
ใส่
เจ้าของแฟนไฟเด้อพี่น้องสี่แยกภูดิน
ตายตาย
<laughs>
เอาแม่วางโทรศัพท์ก่อน
จ้ามากินน้ำกันเกี่ยวแหลกจะแหกมันให้ลูกสาวจ้า
ให้ลูกสาวติ ใช่ลูกสาว
อันนี้ลูกสาวใหญ่อันนี้ลูกสาวล่ะ
นี่ลูกสาวหลาติ ลูกสาวใหญ่
ลูกสาวโก๊กโก๊กอยู่อยุธยาจ้า
ตอนนี้แต่ลูกสาวให้
อืม มาพี่น้อง มาเบิ่ง
สีแกงอีก
ใครอยากกินก็แวะมาซื้อเด้อสี่แยกภูดิน
ไม่ใช่นะเกือบแม่ซื้อไฟเขียวมันบ่ทัน
มันบ่ทันไปซื้อแล้วกำลังหาเงิน
กล่องเนาะ
กำลังถอดได้อพี่น้องนี่สี่แยกภูดิน
เอาเบิดแบตพอดีแม่ชาร์จไปพอดี
แปด เบิดพอดี
แล้วของไอเอ็มไทยอยู่พี่น้องหาเงินซอยกันจ้ามาอุดหนุนซอยกันนะจ้า
อืม อืม
มันก็
พอแล้ว
อ่า
บอสิทายมันอยู่
สิบ่หมดแต่แก้วเดียว
อันนั้นชีสดิ ใส่ชีส
ใส่หลายเด็ด
มันเป็นสิ่งงาม
แม่เฮ็ดมืองามๆได้ไหมล่ะ
มันอยู่กูเนี่ยนิ้วเล็บกู
ทั้งไข่เฟรนช์ฟรายทั้งไข่มาลัยป้า
มึงเล็บกู
ขยันเนี่ย
มันจะทายเล็บแม่เด้อลูกเล็บแม่ดำๆหาเอ็มนี่ วันนี้วันอาทิตย์รถไหล
รถหลายวันอาทิตย์
แม่ส่งลูกเดี๋ยวไปคิดพวก
สงสัย
อืมอยู่กับแม่
โทรศัพท์แม่สิชาร์จไหมแม่บ่ว่างจักเที่ยกูสิกินก่อน
อืม
บักเอ็มไปหาเห็ดป่ามึง
สิกินแล้วติ อืมสิกินแล้วเด้
กินแล้วมึงต้องมาทายทากูหย่ำบอกไปเห็ดป่าตอง
ครับเดี๋ยวไปเฮ็ดเดี๋ยวไปเฮ็ด
แม่ชาร์จแบตแล้วอยู่
แม่ค้า แม่ค้าทอดเฟรนช์ฟราย
เอาเบิดแบตพอดีแม่ชาร์จ
เอากระเป๋าแม่อยู่ใส่
มี
โอ้ย
บาร์บีคิว ปาปริก้า อะไร ชีส ชีสโอ้ สี่แยกภูดินเด้อพี่น้องพอได้อยากกินแวะมาซื้อ อุดหนุนน้องให้เด้อพี่น้อง
มาซิมแม่เอ็มมึงมากินนะแม่บ่
มาลองชิม ลองชิมก่อนพี่น้อง
ย่างกับ
หืม มาเดี๋ยวลองชิมก่อน อันนี้รสยังไง
จักหยังเขาเฮ็ดให้กูบ่ฮู้
ปาติก้าชีสติ โอ้น่าทานอยู่เด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่ โปรโมทให้ได้เนี่ยสี่แยก
โปรโมท โปรโมท
สี่แยกภูดิน
โปรโมท
อำเภอภูเขียว
ป้า
จังหวัดชัยภูมิ
คนเบิ่งอยู่ลาวก็สิมาพี่เด้อ
ลองชิมอ่ะ
เอากินไปแต่แซ่บกว่านี้นะแม่โจ้แม่
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลาย
แซ่บแล้วเมียมึงทอดเนาะ
แซ่บเลย
แม่เปิดเครื่องเลยบ่
อืม
เดี๋ยวจักหน่อยก่อน
แซ่บแซ่บ
เป็นกะสิพักเลยล่ะ
โอ้ อันนี้เขา จักบาทนี่
พักมันบ่จะเอาใส่ถังก่อน
แม่น
จักบาทนี่
20 บาท
ป้า20 บาทก็ได้หลายแท้นี่พี่น้อง ได้หลายได้หลายพี่น้องมา
ได้หลาย
อืม อือหือแซ่บหลาย
เดี๋ยวกูกินกูเยียวกูจะไปขายออกค่ะ
หืม
ไปออกขายค่ะ
บอกว่าไปโพสต์ไปซื้อออกไปขายเลย
เจ๊
อืม
เจ๊เอาให้ก็ต้องเข่าดอกสินะ
ไม่ต้องเขาไปแม่
การเลี้ยง
อันนี้ดอกไม้ก่อน
อืม
อันเปิดโทรศัพท์ก่อนไปเชื่อมเน็ต
แชทไปเมื่อกี้นี่แม่
แซ่บแซ่บแซ่บ ฝากอุดหนุนน้องหน่อยด้วยพี่น้อง
ว่าเอาของเอ็มปะ มันสิบ่หมดเร็วสิ เปิดเครื่องดูโอ้ย
เอาใช่ไหม อ่ะ
ไล่เอี่ยมกูกับไล่เสือจะมาคือกันแท้
อืม ชุดนอน อืมแซ่บแซ่บ
เปิดเครื่องให้แม่ดู เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว ได้ยังไง
เป็กแซ่บแซ่บมึงไม่ถามเป็นคนสื่อซิมหรือแซ่บแซ่บสิมดแก้วของก็ควันของไม่เท่าแล้ว ไม่เท่าเป็นคนสื่อแซ่บแซ่บที่อีจองเลย
อืม อืมแซ่บหลาย
แม่เปิดเครื่อง
กินมา เปิดแล้ว
อืม
เค็ม
ก็แซ่บได้มาใส่หลาย
ใจหลาย
แซ่บอืม
พูด
พี่ต้องเอากล่องน้อยหน่อย
อืม แซ่บอยู่
แสบดูแสบดูเอา มันก้อยไม่ได้
อืม โอเคพี่น้องขอลาเพียงเท่านี้ด้วยพี่น้องบ่ได้มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ
นี่แม่เขียนป้ายอ่ะ